ใครพร้อมก็พร้อมไปเลยนะคะ กูอีกินค่ะ กูเหนื่อย เวลาเพื่อนกินนั่นอย่าเดี๋ยวทักค่ะหืมอันนี้กินแล้วอ้วนนะ อันนี้กินแล้วเป็นไขมันเขาเหนื่อย เขาเหนื่อยเขาอีกิน ตัวอีพร้อมก็พร้อมไปตะค่ะ ใครอีพร้อมใครอีหุ่นดีกับหุ่นดีไปเลย เดี๋ยวกูคอยรถกูเหนื่อย คือตอนกูกินนั้นเข้าใจมากว่ากูเหนื่อย ไม่ต้องทักค่ะ ไม่ต้องทักเขาเหนื่อย ซึ่งพอเหนื่อยแล้วมันโมโหเลย มันเสียอารมณ์มัน พออีกินตึงอยากกินก็ไปตาอ้วน ตัวเองก็ใจหุ่นดีแล้ว รู้แล้วว่าเป็นห่วง แต่บางคนก็เสแสร้ง มึงไม่ใช่หุ่นดีแรงหรอกหยุดพูดตากูเหนื่อยกูกิน เอากล้องนี่ก็ยังไม่ปิด
สวัสดีค่ะทุกคน อีเดงค่ะ อีจากช่อง Eeds channel นะคะ ประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังออกไปหาอะไรทานกับพี่คนหนึ่งที่เป็นคุณครูด้วยกันนะคะ วันนี้อีจะพาทุกคนไปชิมข้าวหน้าเป็ดที่แสนจะอร่อยแล้วก็ขายดีมาก และราคาก็ย่อมเยาแต่ปริมาณก็เยอะมากนะคะทุกคน ตอนนี้อีขับรถอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ คือแทบไม่ได้เหยียบเลยอะค่ะ เพราะว่า รออัดคลิปตรงนี้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ก็ จะพาไปกินข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ เป็นสูตรของพัทลุงค่ะ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเสกักนะคะ เดี๋ยวมีหน้าตาเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง ไปค่ะ เดี๋ยวอีจะพาไปชิมนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวไปรับพี่เขาอีกคนนึงก่อนค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะคะ ตอนนี้ก็รับพี่อ้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนกำลังเดินทางไปในตัวอำเภอนะคะอีระจะพักอยู่ในอำเภอเมือง แต่ที่ทำงานของอีระจะเป็นอำเภอที่ติดกับ อ่าอำเภอเมืองนะคะ แล้วทีเนี้ยเราประชุมกันเสร็จเรียบร้อย วันนี้เราเรามีความรู้สึกว่าเราหิวมาก เพราะเดี๋ยวเสร็จแล้วอินไม่ต้องเข้าไปทำงานต่อใช่ไหมคะ เราสามารถกลับบ้านไปเตรียมตัวเพื่อเปิดเทอมวันพรุ่งนี้ได้เลย ก็เลยว่า เออไปหาอะไรอร่อยกินเราไม่ได้กินข้าวหน้าเป็ดมานานมากแล้ว วันนี้จะพาทุกคนไปกินค่ะ ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วมาที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ คิดว่าตนเองยังไม่รู้จะกินอะไรไปค่ะ ไปกินข้าวหน้าเป็ดกัน ร้านอยู่ปูน ไม่ได้มากินนานแล้วอยากกินไง ไปรับเพื่อนมาเสร็จแล้วค่ะ นี่กำลังจะเดินไปกิน ดีนะเรามาก่อนโรงเรียนไอ้นี่ไอ้เอ้ยเรามาก่อนเขาพักเที่ยงใช่ เลยแล้วเหรอ อ๋อโอเค นั่นค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะร้านนี้เลย ไปเดี๋ยวข้ามถนนก่อนนะ รถเยอะมาก นี่น้ำหวาน เราจะมีที่นั่งกันไหนอ่ะ
คนเยอะ
ใช่ ไหนอ่ะโอเคสั่งที่นี่ นี่ค่ะ นี่นะ
ตรงนี้เลยไหมครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไปก่อนนะแป๊บนึง
ได้ค่ะ พี่อ้อกินอะไร
มีมีมีแต่เป็ดแล้วนะ
เอาเหรอคะ
ย่า
เหลือแต่เป็ดแล้ว ป้าอะไรป้า เอาเอาเอาข้าวหน้าเป็ดสองแล้วก็เกาเหลาสักหนึ่งนะ ได้ซดน้ำ ด้วยกันไงอ่ะ ข้าวหน้าเป็ดสองเกาเหลาหนึ่ง
ข้าวมันข้าวสวยดีครับ
ข้าวมันหรือข้าวสวย เอาข้าวมันสองค่ะ
มันสองเหลาเป็ดหนึ่งได้
ได้ค่ะ อ่านั่งเลยค่ะ ย่อน้ำหน่อย น้ำเปล่าดีกว่านะ เพราะว่า มาแล้วค่ะ ทำพิธีเสร็จแล้วทานได้ค่ะ
เนี่ยได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะ
น่าอร่อย
หืม พี่อ้อกินข้าวน้อยๆกินกับเยอะๆจริง ข้าวมันมีน้ำตาลไง ข้าวเยอะมากเลยนะ เกาเหลาปรุงไหมหรือว่าไม่ปรุงไว้อย่างนี้เลย จะปรุงไหม ใส่พริกก็ได้น้ำเปล่า
นี่เครื่องปรุง
ขอบคุณค่ะ เป็ดเนื้อเขาร่วนมากเลยนะ
เป็ดตุ๋น
อืม
แต่ไม่สาบนะไม่ออกกลิ่นเป็ดเลย
นะไม่เอากินเป็ดเลยอ่ะ
อืมปกติเป็ดมันจะมันมีกลิ่นของมัน
มันจะมีกลิ่นใช่ อร่อย เมื่อกี้ชอบกินอ่ะเพราะเคยไปกินบางที่อ่ะมันมีกลิ่นไง
อืม
แล้วอีเป็นคนที่ปกติจะไม่กินเป็ด
ใช่ มันจะมีกลิ่นเนื้อ ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวส่วนใหญ่ก็คือเอาสะโพกมาเลย
ถูกต้อง
เป็นชิ้นเนื้อหน้าอกหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วแล้วส่วนใหญ่มันจะมีกลิ่นนะ แต่ที่นี่ไม่มีกลิ่น แต่ร้านวันนี้น้ำจิ้มก็จืดไปนิดนึง จืดๆไปนิดนึง
มันสุกน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่อะนะ แต่ไม่มีขิงรู้สึกไม่มีขิง
ใช่ ใส่น้ำจิ้มนิดนึงค่ะ หมดจานนี้แล้วก็หมดนี้อิ่มพอดี ข้าวมันค่ะ
เดี๋ยวอะไรเพิ่ม
แล้วข้าวมันกับข้าวสวยน้ำจิ้มไม่เหมือนกันนะ พี่จะปรุงอะไรเพิ่มไหม ชิมดูก่อน ขอบคุณค่ะ ปรุงอะไรเพิ่มไหม
แล้วแต่ได้หมด
แล้ว มาชิมเกาเหลา น้ำส้มหน่อยไหม น้ำส้มหน่อยไหมพี่กินได้ไหม น้ำส้มหน่อยไหม
ได้
นะ
ถ้าน้ำส้มก็
น้ำส้มอย่างเดียวนะ
อืม ก็พริกมันเป็นพริกมัน
น้ำส้มอย่างเดียว อืมพี่จะใส่พริกไหม
ใส่ไปหน่อยก็ได้ อย่าใส่เยอะเพราะมันมันรู้สึกพริกเองมันเป็นน้ำน้ำพริกทอด
ใช่ เดี๋ยวไปกินกาแฟนู้นกันไหมอ๋อเราเพิ่งกินกาแฟมา
เออเดี๋ยวบ่ายโมงฉันเข้าโรงเรียน
ข้าวไหนนะ
โรงเรียนต่อ เวลาแค่พักเที่ยงคือบ่ายโมง
โอเค วันนี้พี่อ้อทำเต็มวันเหรอ
ดูไปเต็มวันต้องสามทุ่มกลับบ้าน
ทุกวันเลยเหรอ
ถ้าวันเวรกลับสี่ห้าโมง
ดีขึ้นมานิดนึงเอาลองชิมดูหรือว่าใส่อีกนิดนึง โอเคไหมดีขึ้นมานิดนึงนะ ใช่ ไหมคะ อร่อยไหมคะ
ถามเราเหรอ
วิดีโอค่ะ
อร่อย
อร่อยนะคะ
อร่อยค่ะอร่อยมากขอบคุณค่ะที่พามาทานที่นี่
ค่ะ
ไม่ผิดหวังค่ะ
ไม่ผิดหวังอืม ค่ะ เกาเหลา อิ่มแล้วค่ะทุกคนแต่ปรากฏว่ากินไม่หมด อันนี้ได้กินไปชิ้นเดียว ได้ซดน้ำสามตีพี่อ้อได้กินสักชิ้นไหม อ่า ปรากฏว่ากินไม่หมดต้องเอากลับบ้านเสียดาย
เยอะอยู่
อืม เยอะมาก เอาซดน้ำได้ซดน้ำสามทีกินไม่ไหว
สั่งก็หิว
อืม เยอะเกิน สั่งเพราะหิว ค่ะ แล้วค่ะ ถึงเวลากลับบ้านค่าเสียหายมื้อนี้หนึ่งร้อย ห้าสิบบาท ไปพี่อ้อ จะซื้ออะไรไหม นี่ดูแก้วน้ำเขา ไป เราเดินกลับกินอะไรไหม
ไม่เอาแล้วเมื่อกี้ไอ้นั้นก็ยังมีอยู่
น้ำนนท์ก็ยังมีใช่ไหม
น้ำไม่เอา
พี่ซื้อกล้วยทอดมาใช่ไหม ดูสภาพคุณครูแต่ละคนนะคะ ถ้าไม่ใช่อะไรนะเวลาราชการแท้ๆอันนี้ก็เวลาราชการแต่ต้องเวลาราชการแท้ๆคือเปิดเทอมอ่ะ
อันนี้เดียว
ถึงจะคือจะได้เห็นเมคอัพบนใบหน้า อืม โอเค คลิปนี้แค่นี้นะคะทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะหลังจากทานเสร็จอีทก็เอาไปลงใน TikTok นะคะ ทางร้านเสกักก็เข้ามาขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ เดี๋ยวจะไปทานใหม่อีกค่ะ
ถ้าคนเกลียดคุณอาจเป็นเพราะสามเหตุผลนี้ เหตุผลแรก คุณเป็นภาพสะท้อนของเขาในสิ่งที่เขาอยากเป็นอยากมี แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะมีแบบคุณได้ เขาก็เลยเกิดการอิจฉา หรือว่าไม่พอใจคุณ เหตุผลที่สองเขาพยายามหาข้อบกพร่องของคุณ เพราะมันจะทำให้ตัวเขาเองรู้สึกดี แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีอะไรเทียบคุณได้เลย เหตุผลที่สามเขาไม่ได้ไม่ชอบคุณ แต่เขาไม่ชอบทุกคนที่ดีกว่าเขา ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจ แค่จำไว้ว่าคนที่มีเป้าหมายในชีวิตอยากประสบความสำเร็จ เขาจะไม่มีเวลามานั่งเกลียดใคร แค่นี้คุณก็รู้แล้วว่าเขาไม่มีค่าที่คุณต้องแคร์